หมาดำชาแนล วันนี้ขอเสนอตอน ผ้าแดงยมทูต อาทิตย์เด็กชายวัย10 ขวบ อาศัยอยู่กับแม่ชื่อนาง ที่กำลังป่วยหนักในเพิงพักสังกะสีหลังเล็ก ที่พอได้ใช้พออาศัยคุ้มหัวหลบแดดหลบฝนเท่านั้น ตั้งแต่จำความได้ อาทิตย์ก็ไม่เคยได้เห็นหน้าพ่อเลยมีเพียงแต่แม่ที่มีอาชีพเก็บของเก่าขาย บ้างก็รับจ้างเข็นผักในตลาด เพื่อแลกกับเศษเงินและเศษอาหารเล็กๆน้อยๆมาพอได้กินยาไส้ไปวันๆ อาทิตย์ไม่กล้าถามเรื่องพ่อกับแม่เลย แต่เคยแอบได้ยินแม่ค้าในตลาดพูดกันว่า ตากับยายของอาทิตย์เป็นคนเร่ร่อน มาอาศัยขอทานอยู่แถวนี้มานานแล้วโดยแม่ของอาทิตย์ก็ได้ติดตามมาด้วย เมื่อแม่ของอาทิตย์เริ่มโตเป็นสาว ก็ยึดอาชีพเก็บของเก่าขายและรับจ้างทั่วไป ส่วนตากับยายที่แก่ชรางกงกเงื่อนเงื่อนก็ยังคงยึดอาชีพขอทานตามเดิม ทุกอย่างกำลังดำเนินไปได้สวย ครอบครัวนี้เริ่มมีเงินเก็บมากขึ้น ด้วยทุกคนต่างก็ขยันขันแข็งช่วยกันหาเงินทำให้มีเงินพอที่จะขอแบ่งซื้อที่ดินที่เป็นป่าระเมาะท้ายซอย ขนาด 40 ตารางวาเพื่อใช้ปลูกบ้านหลังเล็กๆอยู่ด้วยกัน เพียงแต่ในตอนนี้เงินที่ครอบครัวนี้มีอยู่ยังไม่สามารถที่จะปลูกบ้านอยู่ได้ ครอบครัวนี้จึงต้องอาศัยปลูกเพิงสังกะสีอาศัยคุ้มหัวหลบแดดหลบฝนไปก่อน เมื่อเก็บเงินได้จึงจะขยับขยายปลูกบ้านต่อไป แต่ยังไม่ทันที่จะได้ปลูกบ้าน วันหนึ่ง สองตายายที่เล่ขอทานมาตั้งแต่เช้าจรดเย็น ได้เศษเหรียญมาเยอะพอดู ทั้งสองกำลังเดินกลับบ้าน พันก็ได้มีรถเก๋งคันงาม เสียหลักพุ่งชนทั้งสองอย่างจัง จนร่างของคนชราทั้งสองกระเด็นไปไกลร่วม2 เมตร ตายายของอาทิตย์เสียชีวิตคาที่ เศษเหรียญกระจัดกระจายเกลื่อนถนน ทิ้งลูกสาวซึ่งก็คือแม่ของอาทิตย์ให้อาศัยอยู่ในเพิงพักเพียงลำพัง มิหนำซ้ำ เหมือนผีซ้ำด้ามพลอย มาประเหมาะ แม่ของอาทิตย์ถูกขี้ยาบุกเข้ามาจี้เอาเงินทองที่มีอยู่จนหมดบ้าน แล้วยังพากันลุมข่มขืนแม่ของอาทิตย์จนตั้งท้อง ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครคือพ่อของอาทิตย์กันแน่ แต่ตอนนี้ขี้ยากลุ่มนั้นหลังจากทิ้งตราบาปไว้ให้แม่ของอาทิตย์ ต่อมาไม่นานก็โดนรวบตัวเข้าคุกกันยกแก๊ง หลายคนโดนนักโทษชายด้วยกันซ้อมตายในคุกอย่างน่าอนาถ ก็ถือว่าคนโฉดพวกนั้นต่างก็ได้รับกันไป เรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ถูกถ่ายทอดจากแม่ค้าคนหนึ่งในตลาด อาทิตย์ยืนฟังเรื่องราวในอดีตของครอบครัวตั้งแต่ต้นจนจบ ยิ่งทำให้อาทิตย์รักแม่มากขึ้นอย่างท่วมท้น อาทิตย์ไม่รู้จะตอบแทนบุญคุณความรักความเมตตาของแม่ยังไงถึงจะหมด ทั้งๆที่ตัวเขาก็เป็นเพียงมารหัวโกรนที่ถูกยัดเยียดให้ เกิดมาเพื่อสร้างตาบาปให้กับแม่แท้ๆ แต่แม่ก็ยังยอมให้เขาเกิดมา และยังอดทนป้อนข้าวป้อนนมจนเขาโตมาได้ขนาดนี้ โดยที่แม่ไม่เคยดุด่าทุบตีเขาเลย ที่แม่ต้องอดอาหารจนล้มป่วย ก็เพื่อให้เขาได้กินอิ่มครบทุกมื้อ อาทิตย์เลยบอกกับตัวเองว่า ต่อไปนี้เขาจะทำทุกอย่างให้แม่ได้มีชีวิตอยู่นานๆ แม้ต้องแลกด้วยชีวิตของเขาก็ตาม อาทิตย์เริ่มออกรับจ้างทุกอย่าง แต่เด็กอย่างเขามีหรือที่ใครจะยอมจ้าง หนักเข้าเมื่อท้องหิว อาทิตย์ก็ได้ขัดคำสั่งแม่ ออกไปนั่งขอทาน และลักขโมยยาและอาหารทุกอย่างที่พอจะหยิบฉวยได้มาเพื่อให้แม่ได้กินให้อิ่ม โดยอาทิตย์จะโกหกแม่ว่ามีคนให้มา อาทิตย์ไม่ยอมแตะต้องอาหารจนกว่าจะแน่ใจว่าแม่กินอิ่มแล้ว จนร่างกายผายผอมลงอย่างเห็นได้ชัด ถึงกระนั้นแม่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นเลย อาทิตย์เที่ยวเสาะหาทุกวิถีทางที่จะรักษาแม่ให้หายได้ อาทิตย์เที่ยวสอบถามคนไปทั่วถึงโรคที่แม่เป็นอยู่ จนไปเจอตาแก่ซกมกคนหนึ่ง แต่ท่าทางใจดี เล่าให้ฟังว่า ในกรณีที่คนป่วยหนักแล้วรักษาไม่หาย มันคงถึงวัยที่จะต้องสิ้นอายุขัยแล้ว แต่ทวดของตาแก่เคยเล่าให้ฟังว่า ถ้าเราสามารถเอาผ้าแดงยมทูตมาผูกไว้ที่หัวคนป่วยครบ7 วันได้แล้วล่ะก็ จะทำให้คนป่วยหายวันหายคืน จะมีชีวิตยืนยาวอยู่ในโลกใบนี้ได้เกิน 70 ปีเลยแหละ แต่มันคงไม่มีใครทำได้หรอก เพราะการที่จะเอาผ้าแดงที่คาดเอวยมทูตมาได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ตาแก่บอกกับอาทิตย์ว่า
ไอ้หนู เอ็งต้องรอให้มีคนตาย แล้ววันเผา ในขณะที่ไฟกำลังลุกไหม้ที่ศพที่เชิงตะกอน เอ็งต้องมองลอดหว่างขา แล้วจะเห็นยมทูตยืนอยู่ จากนั้นเอ็งต้องกั้นใจ รีบดึงผ้าแดงที่ยมทูตคาดเอว แล้ววิ่งกลับบ้านให้เร็วที่สุด อย่าได้หันหลังกลับมามองเลยแม้แต่ทีเดียว
เพียงแค่นั้นเองเหรอฮะตา ผมทำได้ฮะ
ใครบอกเอ็งว่าเพียงแค่นั้นล่ะ ใน7 วัน ยมทูตจะมาทวงผ้าแดงที่คาดไว้ที่หัวแม่เอ็งคืน แล้วเอ็งก็ต้องห้ามหลับ เอ็งต้องตื่นอยู่ตลอดเวลาใน7 วันนั้น ถ้าเอ็งหลับเมื่อไหร่ วิญญาณแม่เอ็งจะออกจากร่างทันที คราวนี้ต่อให้เทวดาที่ไหนก็ช่วยเอ็งไม่ได้ ความยากมันอยู่ตรงนี้แหละ ขนาดผู้ใหญ่ที่ร่างกายแข็งแรงยังอดหลับอดนอนไม่ได้ขนาดนั้นเลย แล้วเด็กอย่างเอ็งมันจะไปทำได้ยังไงล่ะวะ ทำใจซะเถอะไอ้หนูเอ้ย
ว่าแล้วชายชราก็เดินกระย่องกระแย่งจากไปช้าๆ แต่พออาทิตย์หันกลับไปมองกลับไม่เจอใครเลย
เอ๊ะ ตาหายไปไหนเร็วจัง
อาทิตย์เริ่มสงสัย แต่อาทิตย์ก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก รีบเดินไปหาแม่ค้าเพื่อขอเศษอาหารที่ตลาดเหมือนอย่างเคย จนแม่ค้าพากันร้องแซว
เออ ไอ้อาทิตย์นี่ เอ็งหิวจนเพี้ยนไปแล้วเหรอ ยืนคุยกับใครที่ข้างถนนตั้งนานสองนาน
ก็คุณตาแก่ๆคนนั้นไงฮะ ที่แกเดินหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ไอ้บ้า กูก็เห็นมึงยืนอยู่คนเดียว ไม่เห็นมีใครสักคน
งั้นเหรอฮะ ช่างเหอะ ว่าแต่ป้ามีอะไรให้ผมช่วยล้างจานได้ไหมฮะ ผมอยากได้ข้าวไปให้แม่ผม
ไม่ต้องหรอก ป้ารับลูกจ้างประจำมาล้างแล้ว พอดีมีข้าวกับแกงเขียวหวานเหลือติดก้นหม้อนิดหน่อย เดี๋ยวป้าตักให้ แต่ข้าววันนี้น่าจะเหลือน้อยหน่อยนะ วันนี้ป้าขายดี โทษทีว่ะ เอาเอ็งรีบเอาไปให้แม่เอ็งเถอะ เอ็งนี่ท่าจะเพี้ยนขึ้นทุกวันนะ
ป้าขายข้าวแกงในตลาดพูดขึ้น
ขอบคุณฮะ
อาทิตย์ไหว้รับเศษข้าวและแกงที่เหลือ วันนี้รู้สึกโชคดีจัง ได้รู้วิธีรักษาแม่ แถมไม่ต้องไปขโมยข้าวใครกินอีกด้วย ว่าแล้วอาทิตย์ก็รีบวิ่งกลับบ้านทันที วันรุ่งขึ้น อาทิตย์ก็ทราบข่าวว่ามีคนตายในชุมชน อาทิตย์เฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ เมื่อถึงวันเผา อาทิตย์ก็ไปป้วนเปี้ยนอยู่แถวเชิงตะกอนจนกระทั่งสัปเหร่อได้จุดไฟเผาศพ ในขณะที่ไฟกำลังลุกไหม้ศพอยู่นั้น อาทิตย์ก็ได้ก้มลงมองลอดหว่างขา ปรากฏเห็นยมทูต3ตนยืนอยู่ตรงเชิงตะกอนตามที่ตาแก่คนนั้นบอกจริงๆด้วย เสี้ยววินาทีนั้นอาทิตย์ไม่รอช้า รีบกั้นหายใจ เอื้อมมือไปดึงผ้าที่คาดเอวจากยมทูตอย่างรวดเร็ว และวิ่งแจ้นกลับบ้านทันที โดยไม่หันกลับมามอง ครั้นเมื่อกลับมาถึงบ้าน ก็รีบจัดแจงเอาผ้าแดงมาผูกไว้ที่หัวให้แม่ที่นอนป่วยไม่ได้สติด้วยพิษไข้ ใช้เวลาเพียงไม่นาน อาการตัวร้อน เผลอไม่ได้สติของแม่ก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ จนกระทั่งแม่ลุกนั่งได้อย่างน่าประหลาดใจ นำความดีใจมาสู่อาทิตย์เป็นอย่างยิ่ง อาทิตย์ได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้แม่ฟัง และบอกกับแม่ว่าตนจะอดทนให้ได้ครบ7วัน เพื่อให้แม่ได้กลับมามีสุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิม เมื่อคืนที่1เริ่มมาเยือน อาทิตย์ได้นั่งตาแข็งตัวสั่นเฝ้าแม่ทั้งคืน โดยตลอดทั้งคืนนั้น มีแต่เสียงหมาหอนและเสียงฝีเท้าย่ำเดินไปมาด้านนอกกระท่อม อาทิตย์ไม่กล้าแม้แต่จะแง้มหรือมองลอดผ่านรูสังกะสีออกไปดู จนกระทั่งถึงคืนที่สอง อาทิตย์เริ่มง่วงจนร่างกายแทบจะทนไม่ไหว ต้องคอยเอาก้านธูปจุดไฟแล้วจี้ลงตรงแขนตัวเอง เพื่อให้ร่างกายตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา เพราะอาทิตย์รู้ตัวดีว่าหากเผลอหลับลงเมื่อใดแม่จะต้องตายแน่ๆ อาทิตย์ทนมาได้2คืนเต็มๆ จนกระทั่งถึงคืนที่3ผลจากการอดหลับอดนอนนานถึง3คืนติดต่อกัน ตอนนี้อาทิตย์ง่วงจนร่างกายไม่สามารถทนได้อีกต่อไป ตอนนี้ร่างกายของอาทิตย์เต็มไปด้วยรอยไหม้จากธูป คืนนี้อาทิตย์ใช้ธูปที่มีอยู่ จุดและจี้ลงไปซ้ำรอยเดิม ด้วยความง่วง อาทิตย์ได้จี้ธูปลงไปจนถึงกระดูก ตอนนี้อาทิตย์น้ำตาไหลพรากอาบแก้มด้วยความเจ็บปวด แต่ก็ไม่กล้าร้อง เพราะกลัวแม่จะตื่น แม้จะทรมานแทบขาดใจ แต่อาทิตย์ก็ไม่มีทางเลือก จำเป็นต้องใช้ความเจ็บปวด เพื่อให้ระบบประสาทตื่นตัวอยู่เสมอ แต่มีหรือคนเป็นแม่ที่เริ่มมีสติฟื้นไข้ขึ้นมาจากพิษไข้ จะไม่รู้ หัวอกของผู้เป็นแม่ไม่สามารถทนเห็นลูกชายของตนต้องทนทุกข์อยู่ในสภาพเช่นนี้ได้อีกต่อไป นางได้ลุกขึ้นนั่ง แล้วดึงลูกชายมากอดไว้ในอ้อมอก พลางเอามือปาดน้ำตาให้ลูกชาย เมื่อมองเห็นแผลพุพองทั่วร่างกายของลูก นางก็ได้สะอื้นให้เบาๆ นางกอดลูกเอาไว้แนบอก คอยเอามือลูบหัว และจูบลงบนศีรษะของลูกเบาๆอย่างอ่อนโยน
นิ่งเถอะนะ คนดีของแม่ แม่ไม่เป็นไรหรอกลูก ลูกเหนื่อยมามากแล้วนะ หนูทำเพื่อแม่มามากพอแล้ว
ก่อนที่นางจะร้องเพลงเห่กล่อมลูกเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยบทเพลงที่แสนไพเราะอ่อนโยนจากผู้เป็นแม่ ที่เด็กน้อยเคยได้ฟังก่อนนอนตอนเด็กๆเสมอ ทำให้อาทิตย์ที่ร่างกายเหนื่อยล้าอย่างถึงที่สุด ก็ผล็อยหลับลงในอ้อมกอดของผู้เป็นแม่อย่างง่ายดาย นางค่อยๆบรรจงวางลูกชายลงบนแคร่อย่างอ่อนโยน แล้วจูบลาลูกชายเป็นครั้งสุดท้ายทั้งน้ำตา ก่อนที่นางจะเดินออกไปนอกกระท่อม แล้วแกะผ้าแดงที่มัดอยู่ที่หัวของนาง ส่งคืนให้กับชายทั้งสามที่ยืนอยู่นอกกระท่อม
ฉันพร้อมแล้วจ้ะท่าน ท่านเอาดวงวิญญาณฉันไปได้เลย ก่อนตาย ฉันขอเพียงอย่างเดียว อย่าเอาผิดลูกชายฉันเลยนะเจ้าคะ แกยังเล็กนัก แกเพียงแต่อยากช่วยให้ฉันหายป่วยเพียงเท่านั้น ได้โปรดเมตตาพวกเราด้วยเถอะนะจ๊ะ ฉันขอรับผิดแทนลูกทุกอย่าง จะเอาฉันไปรับกรรมตกนรกที่ไหนได้หมดเลย
นางร่ำไห้อ้อนวอนบุรุษลึกลับทั้งสามอย่างน่าเวทนา ฝ่ายชายลึกลับก็ได้เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเข้มแข็งดุดันว่า
หุบปาก ลูกชายเจ้านี่ช่างบังอาจนัก แต่ใครบอกล่ะว่าข้าจะมาเอาวิญญาณเจ้าไป ข้าเพียงแต่จะมาเอาผ้าแดงของข้าคืนก็เท่านั้น ในเมื่อดวงชะตาของเจ้ายังไม่ถึงที่ตาย จะให้ข้ามารับเอาดวงวิญญาณของเจ้าไปได้ยังไงกัน เย่อ อย่างไรเสีย ตลอด3 วันที่ผ่านมาข้าก็ได้รู้ได้เห็นถึงสายใยความรักความผูกพันที่เจ้าและลูกชายมีต่อกัน ข้าจะอวยพรให้เจ้าจงหายป่วยตั้งแต่บัดนี้ และให้เจ้ามีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวจนแก่เฒ่า ตราบใดที่เจ้ายังเป็นคนดี หาเลี้ยงชีพชอบ เจ้าก็จะไม่เจ็บไม่ป่วย เจ้าจะมีเงินมีทอง เพียบพร้อมด้วยข้าวปลาอาหาร ไม่อดอยากเหมือนที่ผ่านมา ตอนนี้วิบากกรรมต่างๆของเจ้าก็ได้ทยอยชดใช้ไปจนเกือบจะหมดแล้ว ต่อไปนี้ให้เจ้าหมั่นถือศีลภาวนา ทำบุญทำทาน และทำความดีให้มากๆนะ ตราบใดที่เจ้าและลูกชายเป็นคนดี และทำแต่สิ่งดีๆ พรของข้าจะยังคงความศักดิ์สิทธิ์ และเป็นเกราะคอยคุ้มครองพวกเจ้าตลอดไป แต่ถ้าวันใดพวกเจ้าประพฤติชั่ว พรของข้าก็จะหมดความศักดิ์สิทธิ์ลงทันที และเมื่อวาระสุดท้ายของเจ้ามาถึง ข้านี่แหละจะพาเจ้าไปลงทัณฑ์ในนรก ตอนนี้ภารกิจของข้ายังเหลืออีกมาก ข้าไปละ แล้วข้าจะกลับมาใหม่ เมื่อสิ้นอายุขัยของเจ้า อย่าลืมสั่งสอนให้ลูกทำแต่ความดีนะ
เมื่อพูดจบยมทูตทั้งสามก็หันหลังเดินหายลับไปในความมืด นางได้เดินกลับเข้ากระท่อมอย่างสุขใจ ร่างกายเหมือนมีกำลังวังชาขึ้นมาอีกครั้ง นางได้จัดแจงหาว่านหางจระเข้ที่ปลูกไว้แถวนั้น ทาแผลที่พุพองให้ลูกชายที่นอนหลับด้วยความเหนื่อยล้า แล้วนางก็นอนกอดลูกชายทั้งคืนอย่างมีความสุข รุ่งเช้านางเหมือนกับได้ชีวิตใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง อาการป่วยไข้ที่เป็นมาหลายเดือนหายเป็นปลิดทิ้ง นางได้มีกำลังวังชา อีกทั้งสมองก็ยังปลอดโปร่ง มีทัศนคติในการทำมาหากินที่ต่างไปจากเดิม ช่วงแรกนางก็ใช้แรงออกหารับจ้างเลี้ยงลูกชาย ด้วยนางเป็นคนขยัน หนักเอาเบาสู้ รู้จักเก็บ อีกทั้งอาทิตย์เองก็สู้ไม่ถอย คอยทำงานบ้านและช่วยงานแม่ทุกอย่างโดยไม่เกี่ยงงอน เพียงไม่นาน นางก็มีเงินปลูกบ้าน และนำเงินที่เหลือมาลงทุนค้าขาย ปรากฏว่าขายดิบขายดีอย่างไม่น่าเชื่อ ประกอบกับช่วงนั้นทางการได้มีการตัดถนนผ่านหน้าบ้านของนางพอดี ทำให้ที่แถวนั้นเริ่มมีราคาและผู้คนที่มาอาศัยอยู่ก็เริ่มมีมากขึ้น นางจึงได้หันมาเปิดร้านขายของชำที่บ้านของตัวเอง ซึ่งก็ปรากฏว่าขายดิบขายดีอีกเช่นเคย จนมีเงินมีทองกว้านซื้อที่ดินแถวนั้น เพื่อขยายร้านออกไปให้ใหญ่โตขึ้นไปอีก เนื่องจากแถวนั้นยังไม่มีร้านค้า นางรู้ว่าอีกไม่นานนางก็จะมีคู่แข่ง นางจึงได้พัฒนาร้านของตัวเองให้เป็นร้านค้าส่ง รับสินค้าโดยตรงจากโรงงาน และมาขายต่อให้กับร้านค้าปลีกที่กำลังทยอยเกิดขึ้นในละแวกนั้น ทำให้นางได้พอลืมตาอ้าปากได้ และมีเงินส่งเสียลูกชายให้ได้เรียนหนังสือ ฐานะของนางเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่าไม่ถึงกับรวยมหาศาล แต่ก็มีอาหารดีๆกินทุกมื้อ ไม่อดอยากเหมือนแต่ก่อน สิ่งสำคัญที่นางและลูกชายไม่เคยลืม คือในทุกๆเช้า นางจะใส่บาตร รวมถึงทำบุญบริจาคทานเสมอ และไม่เคยลืมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบุรุษลึกลับในคืนนั้น ผู้ที่นางเชื่อว่าเขาได้มอบชีวิตใหม่ให้กับนาง